สำหรับหน้าฝนแบบนี้นะคะกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้เราต้องระวังรักษาสุขภาพเป็นอันดับแรกแต่อันดับต่อมาที่ต้องระวังนั่นก็คือสัตว์เลื้อยคลานแมลงสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ที่จะอยู่ในบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ต้องระวังเลยนะคะโดยเฉพาะงูนะคะและนี่ค่ะที่เราจะพาไปดูวันนี้เป็นงูเหลือมที่มีขนาดความยาวสามเมตรนะคะซึ่งมาลักกินไก่ของชาวบ้านนะคะกู้ภัยก็เร่งจับปล่อยคืนป่าค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรัมย์นะคะได้เข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่สี่เก้า หมู่หนึ่ง ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะหลังจากได้รับแจ้งนะคะว่ามีงูเหลือมเนี่ยเข้ามากินไก่ในเล้า ก็ไปถึงเนี่ยก็พบซากไก่หนึ่งตัวนะคะที่โดนงูเหลือมรัดจนตายจึงนำออกมาค่ะแล้วก็พบงูเหลือมเนี่ยที่มีความยาวประมาณสามเมตรนะคะนอนขดอยู่บนหลังคาเล้าไก่ค่ะอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะจากการสอบถามนางชุมพลอินสมค่ะเล่านะคะเขาเล่าว่าได้เลี้ยงไก่ไว้ประมาณห้าสิบตัวแบ่งเป็นไก่บ้านสิบสามตัวก็ได้ยินเสียงไก่ร้องค่ะก็เลยลงมาดู
อืม อืม
ก็พบว่าไก่ที่เลี้ยงไว้สิบสามตัวเนี่ยออกมาจากเล้าก็เลยเข้าใจว่าสงสัยจะมีสุนัขเนี่ยเข้าไปกัดกินไก่ละมั้งอะไรเงี้ยไล่กัดแต่ว่าพอเดินหารอบๆเล้าแล้วก็ในเล้าก็ไปก็ไม่ไม่เจอสุนัขนะนะคะพอเงยหน้าขึ้นไปบนหลังคาเท่านั้นละค่ะก็พบกับงูเหลือมนะคะซึ่งนอนขดอยู่บนหลังคาซะก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเพื่อจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ค่ะ อืม อุ๊ยตายท้องป่องอืม อืม หน้าฝนแบบนี้นะคะ หลาย ๆ พื้นที่น้ำเยอะไง บางทีพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้เขาก็หนีน้ำอ่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างงูเหลือมเนี้ย บ้านไหนมีเด็กๆระวังนะ จริงๆเราต้องคอยตรวจตาแบบว่ามีต้นไม้เยอะๆ
ค่ะใช่
มีพื้นที่รกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องแค่งูเหลือมหรอก งูชนิดอื่นๆก็น่ากลัวเหมือนกัน
แต่ก็ผงะได้เหมือนกันนะเงือบขึ้นไปแบบเนี้ย
นะคะ อืม ดูดิ กินท้องป่องเลยอ่ะ เออนะคะ
นะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันนิดนึงที่